ย กูตุบแขตายแล้วยืดเปลื้อบอกกูเดินปั้นหันมาเลยหน้ากูเลยเดาโชว์เนี่ย จัดเปรตกูตีแขตายกูว่าไม่ต้องโบกันแม่มาตัวอันถ้ากูเอาได้ก่อนมันเหลา เจอได้แล้ว ตามไปแล้วก็มันโยนในหน้าเถอะ ชื่อข้าวที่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 อ้อ อันหมดที่บอกเลยว่า ใจเย็นโยคนเดียวเจอข้าวที่อ้อละน้อง พอดีปักพวกมาทำคนกันน่ะช่วย แล้วว่าไม่จะมันบอกที่แล้วว่าแต่ไหนก็ยังไม่บอกเลยอ๋อเออ ปักพวกมาทำคนกันแหละใน ปักกะพวกอะ แม่เจ้าของร่างของมันเปลือดขี้คราดลูกกาอยู่ ในจะจะปักพวกอยู่ไหนอะวิดปลาอยู่ในนาดู ได้เยอะปลาได้ ปลาดุกล้วนๆเลยสี่ปีบ เห็นปักพวกไม่มากินข้าวก่อนพอดีปลาตายถึงมันหนังกูดเกล็ดอยู่ กูต้องตายโอ้กับเกล็ดดูกันกูหาด้วยใจ ดูนู่นดูงอกเกล็ดคือแล้วดู ดูดูดูงอกเกล็ดแล้ว จนเจ็ดตัวกันเอามาตายมาพวกเขากว่าป้าไม่ได้รู้เลย แหมโกงแกโดนแก้ไปเรียกแกว่าเธอก็ได้นอนคู่แล้ว ปลาจนเจ็ดตัวแล้วปลาดุกได้กันเนอะได้กันป้ามาใกล้ไปร่วงแล้วจ้องโลที่ ไปร่วงนี่เอาตั้ม จืดจี้ปลาหม้อ นี่แกมันเตียวจันไปทับ พอดีปั๊มไม่ใช่ใกล้ที่นี่เห็นไหมเขาฉลาดมันไม่ใช่โบ้เปียก ตามเลยแล้วเลย ป้าใกล้น้อยนะบ้านปั๊ม ที่ไหนบ้านคุณนะเมืองปัญจคีรีนู่นสวย ปั๊มอยู่ในใต้อยู่เตะหยัดผม เล่าไปดีแล้วอีติดดัดแก้วแล้วดัดปลายปีไงฮักนะ พอแล้ว โอ้โหตาย พี่บุญแก้ไปซื้อดีกว่าเออบุญแก้ไปซื้อวะ มึงแกกูไปซื้อเปลือแล้วดังนี้กว่ากูเลยมาดูกูนั้น แต่ตอนรู้ก็ยังแต่รู้ไม่บ่อย ตั้งกันจะจับกันเนี่ยกูกันเนี่ย มึงไปได้จริงแต่นั่งกูก็ไปเอง กูให้แก่ๆกันต่อกูไปแหมน แก่ๆแล้วปักไปกูก็ได้ กูไปเองอย่าบอกกูว่าไม่กวัก กูก็ยังบ่อยกู ทางอาจารย์เป็นกูเห็นมันเข็นตัดปวดยังไม่หมด แม่ใจก็ไปเจอก้าเบอร์นี่กันแรงตึงตัดแต่ว่า พี่เต้งไปซื้อเออกูไปเอง ได้ตังค์นะเนี่ยแบงค์ห้าร้อยนะอยากให้ไงนะพี่เต้งเออ เคี้ยว เอาข้าวด้วยกันนี่ ข้าวด้วยก็ได้นี่ไอ้เปียกไอ้เปียกอะ เปียกไม่จำจังเป็น เราแหละ ดมเอาข้าวเลยเอาเป็นข้าวที่ พกพาสะดวกกันแล้วกันไม่ต้องเอาเป็นกับเป็นถุงอื่นมาเอาคิดว่าปัดเป็ดอะไรได้สักทิ้งแล้วก็นะ ใช่แห้งๆใช่เอาน้ำมากินด้วยเออ ไอ้พูนแก้วผมจ้างไม่เป็นมันกองหนองดมนะ เลยเปียกกันเอาข้าวด้วยคนนู้นว่ามันจ้างไม่เป็นปันนี้แต่กองกลัวหมูปลาพัดเครื่องแกงหลานนาข้าวมาว้า พอเปือนเปือนก็มันจับกันนะนะ ไก่ก่อนป้อนตะกองไก่เปรตได้แล้วไก่ก่อนป้อนไก่ดาวนะ ไอ้กำเตียวแรงนะว่ามันแรงเปรตว่าปะนั้น เออเดี๋ยวมันปี้อยู่อันนั้นงั้นวันก่อนกูนอนอยู่แก่ล่าหน้ารถ ไปแล้วพูดแก้วนู้ว่าแม่มรถพลิกตายอยู่กลางบ่อน กูไปถึงเจอโลงน้อยนึง แล้วเป็นยังไงแม่รถน้ำพริกอยู่กันแล้วแล้วในพี่นู้ว่ารถพลิกตาย ลำกวนใบเรื่องนึกว่ามันตายแล้วแล้ว บ้าครับ